สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ มาพบกันอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะครับ มาพบกับคลิป ชื่นชอบนักร้อง นะครับ เป็น EP 2 เนาะ EP แรกก็พูดไปแล้วนะ กับนักร้องฝ่ายชาย วันนี้จะมาคุยถึงเรื่องนักร้องฝ่ายหญิงนะครับว่านักร้องลูกทุ่งนะครับ FC ชอบใครบ้างอะไรเงี้ยนะ เป็นนักร้องที่ มีชื่อเสียงนะครับว่า สำหรับท่านที่ ชื่นชอบนะครับว่า บางคนชอบไม่เหมือนกันนะครับ อย่างที่บอกครับ มาเริ่มกันเลยเนาะทุกคนนะครับ คนแรกนะครับผมนักร้องฝ่ายหญิงที่ผมชื่นชอบนะครับชอบที่สุดนะครับ นั่นคือ ราชินีลูกทุ่งนะครับพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับพี่พึ่งนะครับผม <coughs> แล้วผมก็เชื่อว่า FC หลาย ๆ ท่านก็ชอบเหมือนผมนะครับ พี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ สาเหตุนะเรามาพูดคุยเรื่องสาเหตุว่าทำไมเราถึงชอบทำไมเราถึงแบบ รักในการฟังเพลงลูกทุ่ง ชอบในการฟังเพลงลูกทุ่งนะครับ คือพี่พึ่งหนึ่งนะครับ ความสามารถค่อนข้างสูงนะครับ ความสามารถบนเวทีแสดงสดนะครับ เก่งนะครับ ร้องเพลงสดก็ร้องเพราะร้องเก่งนะแล้วก็ ที่สำคัญเลย entertain หน้าเวทีคนดูได้เก่งนะครับ เป็นการที่ พูดคุยบนเวทีนะครับ ทั้ง พูดคุยกับแฟนๆหน้าเวทีทั้งการแสดงตลกบนเวทีนะครับ แล้วก็ร้องเพลงได้ถึงพริกถึงขิงนะครับ ถึงอรรถรสในการร้องนะครับจะเป็นเพลงเศร้าก็ร้องเศร้าสุดๆนะครับ จะเป็นเพลงสนุกสนุกแกก็ใส่ เขาเรียกอะไร ใส่ อารมณ์ร่วมนะครับในบทเพลงต่างๆเนาะที่พี่พึ่งแกได้ทำไว้นะครับ หลากหลาย แล้วก็ที่ความสามารถแกอีกอย่างหนึ่งคือแก ไม่ได้เรียนหนังสือเนาะจะก็ว่าได้เนาะแล้วแกมีความจำที่ดีนะครับ ท่านที่สองคือ <coughs> พี่สุ สุนารีราชสีมานะครับ พี่สุเนี่ยเป็นนักร้องประกวดนะเมื่ออดีตนะครับ แล้วก็ ประสบความสำเร็จนะในด้านการเป็นนักร้องบันทึกแผ่นเสียงนะครับ แล้วก็หลากหลายผลงานเพลงที่พี่สุได้ บันทึกแผ่นเสียงนะครับ แล้วก็ ปล่อยเพลงนะครับต่างๆนานาเนาะมาให้กับบรรดา พ่อแม่พี่น้อง FC หรือว่าแฟนคลับของ พี่พึ่งเอ้ยพี่สุเองนะในเมื่ออดีตนะผมฟังมาตั้งแต่ผมเป็นเด็กๆนู้นแหละพี่สุสุนารีนะครับ กราบเท้ายาโมอะไรต่างๆนานาเพลงแล้วพี่แกนะเหมือนไม่ได้ตะเบงเสียงอะไรมากมาย แต่ว่าด้วยร่องเสียงนะของพี่สุเองเนาะ คือ ผมว่าร่องเสียงพี่สุแบบร้องเหมือนสบายๆแต่แฝงไปด้วยความแบบ เพราะพริ้งอะนะครับ คือปล่อยออกมาแบบเหมือนง่ายนะทุกคนเสียงที่แกปล่อยออกมานะแต่ไม่ง่ายนะทุกคนนะครับผมสังเกตดูพี่สุร้องเพลงนะครับ เหมือนเสียงแกจะ อยู่ ในจมูกอยู่ใน ต้นคอนะ แต่ความจริงคือเสียงแกนวลไง นวลนะ ไม่ใช่ว่าพุ่งปี๊ดแหลมเปียบอะไรไม่ใช่แบบนั้นนะแกเสียงแกนวลนวลนะครับ แล้วก็ ฟังสบายๆง่ายๆนะครับ นั่นนะครับคือท่านนักร้องที่ผมชื่นชอบนะครับ คนต่อมานะครับผมนี่ก็ผมก็ชอบเนาะฟังแล้วกับสบายๆนะครับ ก็คือ แม่ผ่องนะครับแม่ผ่องศรีวรนุชนะครับ เป็นนักร้องราชินีลูกทุ่งนะครับ โอ้โหเมื่อแต่แกเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อไม่นานมานี้เนาะจากที่ผมอัดคลิปอยู่นะครับผมก็ได้ไปร่วมงานพระราชทานเพลิงศพแกมาด้วยเนาะนะครับพี่แม่ผ่องศรีวรนุชนะครับ ตั้งแต่ยุคเมื่ออดีตผมจริงๆผมไม่ทันนะไม่ได้เกิดทันอะไรนู่นนี่นั่นหรอกแต่ก็ฟังตามมาตามยุคตามสมัยนั่นแหละนะครับ ฟังเพลง อะไรนะรถด่วนขบวนสุดท้ายอะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็คือ นักร้องทรงคุณค่านะครับ คุณภาพคับแก้วอยู่แล้วนะแม่ผ่องศรีวรนุชนะครับ ตามบทเพลงตามหลากหลายเพลงที่ผมชอบนะครับ นี่เป็นการชอบส่วนตัวนะครับผม นะครับ นักร้อง ฝ่ายหญิงท่านต่อมานะครับอาจก็จะเรียกว่าน้องก็ได้นะเพราะว่าเป็นรุ่นน้องนะครับตั๊กแตนนะครับ น้องตั๊กแตนชลดานะครับ เป็น นักร้องที่มีคุณภาพอีกคนหนึ่งเนาะเมื่ออดีตก็ ผ่านการประกวดร้องเพลงมาหลากหลายเนาะซึ่งน้องตั๊กแตนเนี่ยก็ได้นำเพลงพี่พึ่งเนาะพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ มาขับกล่อมขับร้องนะครับกับการประกวดร้องเพลงนะครับจน โหเป็นที่ยอมรับนะจนสุดท้ายนะครับ มีเพลงเป็นของตัวเองนะครับ มีอัลบั้มเป็นของตัวเองนะแล้วก็เป็นนักร้องคุณภาพครับแก้วอีกหนึ่งคนเนาะร่องเสียงน้ำเสียงนะตั๊กแตนนี่สุดยอดนะขอบอกไว้ก่อนครับผม คนต่อมาเลยนะต่อจากตั๊กแตนเลยนะครับ ที่ผมชอบนะนั่นคือต่ายอรไทยนะครับต่ายอรไทยนี่เป็น เขาเรียกว่าอะไรจะเรียกว่าเจ้าแม่เพลงหวานนะก็ได้นะทุกคนนะครับต่ายอรทัยนี้ก็ผ่านการประกวดร้องเพลงมาเช่นกันเนาะฟาร์มจระเข้สมุทรปราการอะไรต่างๆนานาเนาะที่ก่อนที่จะมาเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงนะก่อนที่จะมาโด่งดังนะโดยบทเพลง หวานๆนะครับของ ต่าย นะครับของคุณต่ายอรทัยเองเนาะก็ ยังยึดแนวเพลงหวานนะครับอยู่กับบริษัทแกรมมี่เนาะณปัจจุบันนะทุกคนนะครับท่านใดที่ชื่นชอบ ผลงานคือเมื่อก่อนเนี่ยผมมีเขาเรียกว่าอะไรเป็นแผ่นนะครับเป็นแผ่นซีดีเป็น สมัยก่อนนะแผ่นซีดีเยอะเลยเนาะ ของคุณต่ายอรทัยอะไรเงี้ยผมก็ฟัง สบายๆเพลินๆนะแกร้องเพลงเก่งนะครับอย่างว่านะเป็นนักร้องที่ผ่านการประกวดแล้วก็คุณภาพครับแก้วอยู่แล้วนะครับผม หลังจาก คุณต่ายแล้วนะ ต่อมา มี น้องต้นข้าวนะครับซึ่งณปัจจุบันนี้ก็ยัง เป็นนักร้องที่รับเชิญตามงานต่างๆเนาะซึ่งยังไม่ได้มีอัลบั้มหรือมีเพลงเป็นของตัวเองเนาะน้องต้นข้าวนี้ผมก็ทำคลิปเกี่ยวกับน้องต้นข้าวมา หลากหลายเป็นไม่รู้กี่เท่าไหร่แล้วเนาะ หลายคลิปแล้วหลาย EP มากนะครับ <coughs> ซึ่งนักร้อง คือ อย่างที่บอกนะคือ ผมชอบ นักร้องแนวเนี้ยสไตล์อย่างเงี้ยนะครับซึ่งมีความสามารถแล้วก็เก่งร้องเพลงแบบ เป็นธรรมชาตินะครับทั้งที่น้องต้นข้าวนี้ก็ยัง ไม่ได้มีประสบการณ์อะไรมากมายขนาดนั้นเท่าหลายๆท่านเนาะซึ่งยังเป็นเด็กด้วยนะก็ถือว่าน้อง เป็นเด็กอีกคนหนึ่งนะที่ กำลังที่จะ ก้าวเดินกับวงการเพลงลูกทุ่งนะครับบ้านเราเนาะแล้วก็จะ มี สืบเป็นตำนานเพลงลูกทุ่งไปในวันข้างหน้านะครับผม นะครับนี่คือน้องต้นข้าวสุปรียานะครับผม อีกหนึ่งท่านเนาะจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะครับอีกคนนี้ผมชื่นชอบเป็นพิเศษเลยเนาะนั่นคือคุณยุ้ยญาติเยอะนะครับยุ้ยญาติเยอะเนาะแก ก็ เป็นคนที่อย่างที่บอกหลายๆท่านเห็นนะล่าสุดแกก็เป็นครีเอเตอร์หรือว่าทำช่องนะครับทาง Facebook ทางแฟนเพจอะไรเงี้ยนะ ทำคลิปสนุกๆนะ ยุ้ยญาติเยอะ แกเป็นคนสนุกสนานอยู่แล้วนะครับเป็นคนเฮฮาอยู่แล้วแล้วที่สำคัญเลยเนาะแกร้องเพลงเพราะจริงนะครับสมัยก่อนนะลองไปฟังดูเลยนะครับยุ้ยญาติเยอะเนี่ยบทเพลงเมื่ออดีตนะครับโอ้โห สุดยอดนะครับ ผมว่าเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งแหละนะครับเป็นหนึ่งในตำนานนักร้อง เพลงลูกทุ่งนะครับที่ มีคุณภาพนะครับ คุณภาพคับแก้วนะอย่างที่ หลายๆท่านเคยได้รับชม นะ ได้ดูผลงานนะครับของ นักร้อง คุณยุ้ยญาติเยอะเองนะครับ ไปลองไปค้นหาใน YouTube ก็ได้เนาะเพลงเก่าๆที่ คุณยุ้ยร้องไว้นะฮะ นี่ผมก็ชอบนะนุจรีศรีราชานะครับ แกเสียง แกร้องเพลงแหล่เพลงอะไรนะ เพราะนะครับ นุจรีศรีราชานะครับ เป็นนักร้องลูกทุ่ง อีกคนนึงนะที่ว่า ก็คือมีความสามารถนะครับ เก่งนะฮะหลายๆท่านเลยนะที่พี่ผมพยายามนึกนะแต่เท่าที่ผมฟังที่เคยฟังนะครับ ที่เคยสัมผัสที่เคย ได้รู้ได้ฟังนะครับ ฝนธนสุนทรนะครับนี่ก็เป็นเจ้าแม่เพลงหวานอีกคนหนึ่งนะที่ผมว่าแกร้องเพลงแบบ หวานสุดๆนะครับแล้วก็แกตัวจริงผมไม่เจอมาแล้วเนาะ น่ารักดีนะครับแกก็เป็นคนกันเองกันเองเนาะแล้วก็ร้องเพลงแบบ แนวหวานๆเนี่ยเอาเหอะนะครับฝนธนสุนทรนี่นะครับ กินขาดนะครับ สุดยอดนะครับอีกคนหนึ่งเนาะมาอีกท่านหนึ่งนะครับคือพี่แคทนะแคทริยามารศรีนะครับนักร้องสาวเสียงดีแคทริยามารศรีนะครับโอ้ยนะครับคนนี้เป็น commentator ด้วยอะไรด้วยเนาะแล้วก็ถือว่า เป็น ถือว่าจะเป็นตำนานก็ได้นะนักร้องลูกทุ่งฝ่ายหญิงนะครับภาคกลางลูกทุ่งภาคกลางนะครับ พี่แคทนะเรียกสั้นๆว่าพี่แคทนะก็สุดยอดนะครับผม อีกท่านหนึ่งนะครับตามลำดับเลยเนาะตามลำดับความชอบของผมนะครับอีกท่านหนึ่งคือ พี่ ศิรินทานิยากร นะครับ พี่ศิรินทานิยากรนะครับโอ้ยเป็นนักร้องรุ่นเมื่ออดีตนะปัจจุบันแกก็ยังมีชื่อเสียงอยู่นะครับ พี่ศิรินทานี่แบบ ผมก็ชื่นชอบนะครับนักร้องฝ่ายหญิงจริงๆผมไม่ค่อยได้ถนัดเรื่องเกี่ยวกับนักร้องฝ่ายหญิงเพราะผมเป็นผู้ชายนะแต่ถามว่านั่นแหละผมเคยฟังเคยผ่านเคยรู้นะครับว่า นักร้องหลากหลายท่านนะครับที่ผ่านประสบการณ์นะครับในด้านการร้องเพลงเนาะแล้วก็ มีฝีไม้ลายมือนะครับมีความเก่งอยู่ในตัวนะครับหลายๆท่านนะที่ผม ได้เก็บได้นำมานะครับพูดมาเล่าให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้อง FC ได้ฟังกันนะครับผมอ่ะโอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะขอบคุณ FC ทุกท่านที่ให้การสนับสนุนในการรับชมคลิปบอยซังชวนยิ้มนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม